โฆษณา
สู้เสียง
พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านในสนใจซื้อหาโอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่ง
โอ้ ย <laughs> มันโมเมนโฆษณาโอง
โฆษณาอีหยังสัตว์
โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้า คอนเสิร์ตเลี้ยงอีลอนผู้นำทีมก็คือปอยฝ้าย
นี่ บ่ยากบ่ยาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานมินิมาร์ท
เพราะว่าเป็นร้านขายฮอน
มันโมเมนร้านค้าดิ บันเทิงศิลป์อิหยังก็ว่าไป
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานอินคอนเสิร์ต
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ท่านจะได้พบกับกองคาราวานบันเทิงมากกว่า4ชีวิต
เสียงอีสานพี่400 500
โอ้ย แม่มันเสียวหัวไหมติ คือหาวแท้ เอ๊ะหมาดิ
ว้าว ปุ่นก็
ต่อ
ว่าไป
ชุดไฟแสงสีเสียงเวทียักษ์ใหญ่ไม้แผ่นเดียว
เสียงอีสาน8 ชั้น 9 ชั้นไม่แพ้เดียว
ว้าย มาห้องไป อยู่ซื่อๆนี่เพียงเขาโฆษณาอยู่อ่ะ
ว่าไป
ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย
โอ้
เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์
ว่ามันจะเก็บตก
โอ้ตายซะ
หัวแก้วหัวแหว
มันหัวฝีหัวหนอง
น โอ้ยมึงมาเป็นตะกี้เดียนหัวฝีหัวหนวงมานี่แม่
แก้วหัวแหวนหัวแก้วหัวแหวน
กูเน่าปะนั่นติ หัวแก้วหัวแหวน
โอ้
เอาไหม
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์และคุณพ่อใหญ่
เอาล่ะเอาล่ะเอาตาแม่กับพ่อเราจะเอาพ่อต่อเด้อ
จัก
มันหลายโพด เออ
คนเล็กสิ
เจ้าของฉายาพระเอกน้อยปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับชุดใหม่ล่าสุดชุดสีซอให้ควยฟัง
พ่อใหญ่ฮิโน่ ข้อยสิไปตลาด เจ้าสิกินอิหยังบ่
โอ้ บ่ทันอยากดอก เจ้าอยากกินหยังก็ซื้อมาโลด บ่ต้องห่วงข่อยเด้อ ข่อยเมื่อยอยู่ กินหยังบ่ทันได้ดอก แล้วแต่เจ้า
ก็นั่นล่ะ ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดงานเมื่อยคัก ข้อยก็อีโตนเจ้า มีหยังก็อยากเฮ็ดสู่เจ้ากิน ช่วงนี้หั่น ก็ได้ยินเจ้าจ่มว่าเมื่อยดู๋ ยามมื้อเช้าหั่นฮอดบ่อยากลุก นอนเฮ็ดกีดีอยู่เป็นตาอีโตนฮ้าย
โอ้ ดีๆ แม่มึงเนาะ
จ้า เสื้อผ้าหน้าแพรก็คือกัน อย่าสู่ใส่แต่โตเก่าๆ หลาย
เอ้า ก็คนเฮ็ดงานเนาะ ใส่ไปได้คราวหนึ่งมันก็เปื้อน ธรรมดาหั่นล่ะ
อันที่ข้อยซื้อมาให้น่ะ มีแต่โตดีๆ ใหม่ๆ ก็ฮู้จักเอามาใส่แหน่ ข้อยก็อยากให้เจ้าเป็นตาเบิ่ง ให้ดูดี
เจ้าก็คือกันนั่นล่ะ เจ้าก็จะบ่ให้แต่ข่อยหลาย แนวดีๆ ข่อยซื้อมาให้เจ้าใช้ เจ้าก็บ่เอามาใช้จักเทื่อ เสียเงินถิ่มซื่อ
ๆ แม่นหยังล่ะแนวดีๆ อะ
เอ้า ก็ประกันนั่นเด้
จ้า
ซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้งานอีหยัง ส่งเบี้ยประกันถิ่มซื่อๆ เอามาใช้ได้แหม ว่างๆ นั่น